คุณทราบไหมครับว่าสหรัฐอเมริกาหมดเงินกับสงครามไปแล้วเท่าไหร่ นับตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่ 1 แล้วเงินจำนวนมากมายมหาศาลขนาดนั้น ถ้านำไปใช้พัฒนาหรือใช้ประโยชน์ในด้านอื่น จะสามารถทำอะไรได้บ้าง What's up Wealth รายการที่จะ Up Level ความ Wealth จะพาทุกคนย้อนเวลาไปหาคำตอบกันครับ เมื่อพูดถึงสงครามนะครับ ในประวัติศาสตร์ที่มีการบันทึกกันมา ก็มีความขัดแย้งที่เกิดขึ้นทั้งในระดับประเทศ ไปจนถึงระดับภูมิภาค ที่ก่อให้เกิดสงคราม ที่ต่อสู้กันเพื่ออุดมการณ์ความเชื่อ อำนาจ ไปจนถึงผลประโยชน์มากมายนับครั้งไม่ถ้วน และในหลาย ๆ ครั้งนะครับ โดยเฉพาะนับตั้งแต่เกิดสงครามโลกครั้งที่ 1 จนถึงในปัจจุบัน ชื่อแรก ๆ ของประเทศที่มักจะถูกดึงเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องกับสงคราม นั่นก็คือสหรัฐอเมริกา สหรัฐอเมริกานะครับได้เข้าไปมีบทบาท มีส่วนเกี่ยวข้อง มีส่วนร่วมในสงครามทั้งทางตรงและทางอ้อม ซึ่งจากการรวบรวมตัวเลขในการใช้งบประมาณในด้านการสงครามของสหรัฐตั้งแต่ช่วงสงครามโลกครั้งที่ 1 จนถึงปัจจุบันของสถาบันวิจัยของสภาคองเกรสสหรัฐ หรือ Congressional Research Service ที่รายงานว่ามีการใช้งบประมาณมูลค่าสูงถึง 11.22 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งตัวเลขเงินทั้งหมดที่จะกล่าวหลังจากนี้นะครับ เป็นมูลค่าเงินที่ปรับให้เป็นมูลค่าเงินดอลลาร์สหรัฐในปี 2024 เพื่อความเข้าใจที่ง่ายขึ้นนะครับ โดยถ้าเราจะแยกสมรภูมิสำคัญสำคัญที่สหรัฐเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้อง ก็คงต้องเริ่มกันที่สงครามโลกครั้งที่ 1 ที่เริ่มขึ้นในปี 1914 สหรัฐมีการใช้งบประมาณทางด้านการทหารไปทั้งหมดราว 446,900 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งสหรัฐเองนะครับในเวลานั้นเศรษฐกิจก็อยู่ในภาวะถดถอย อย่างไรก็ตามหลังจากนั้นเศรษฐกิจเริ่มฟื้นตัว และเฟื่องฟูขึ้นหลังจากที่ความต้องการสินค้าของสหรัฐในยุโรปเพิ่มขึ้นในช่วงสงคราม แต่สถานการณ์นะครับกลับทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น เมื่อสหรัฐอเมริกาตัดสินใจเข้าร่วมสงครามในปี 1917 ส่งผลให้การใช้จ่ายของภาครัฐนะครับเพิ่มสูงขึ้นอย่างมาก การว่างงานเพิ่มสูงขึ้น ชายหนุ่มจำนวนมากถูกเกณฑ์เข้ากองทัพ รัฐบาลต้องจัดหาเงินทุนด้วยการเพิ่มภาษี และขายพันธบัตรให้กับชาวอเมริกัน และถึงแม้ว่าเมื่อเข้าสู่ช่วงทศวรรษที่ 1920 หนี้สาธารณะของสหรัฐจะลดลง รัฐบาลมีงบประมาณที่เกินดุล และผลตอบแทนจากตลาดหุ้นเพิ่มขึ้น และสุดท้ายสหรัฐกลายเป็นมหาอำนาจทางเศรษฐกิจของโลกหลังจากนั้น แต่เศรษฐกิจของสหรัฐนะครับก็ราบรื่นอยู่ได้ไม่นานนะครับ ก็เกิดภาวะเศรษฐกิจตกต่ำในปี 1929 และทวีความรุนแรงขึ้นเป็นจุดเริ่มต้นของเศรษฐกิจตกต่ำครั้งใหญ่ และเป็นชนวนของสงครามโลกครั้งที่ 2 ซึ่งในสงครามโลกครั้งที่ 2 นี้นะครับสหรัฐใช้จ่ายเงินไปราว 5.74 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งเป็นการใช้จ่ายในด้านสงครามที่สูงมากที่สุดในประวัติศาสตร์ ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน โดยการใช้จ่ายของสหรัฐในสงครามครั้งนี้นะครับคิดเป็น 35.8% ของ GDP รัฐบาลนะครับจำเป็นจะต้องหาเงินสนับสนุนโดยการขึ้นภาษี ซึ่งแม้แต่ผู้ที่ยากจนก็โดนเก็บภาษีในอัตราที่สูง และการก่อหนี้ ซึ่งหนี้ของรัฐบาลเพิ่มขึ้นเป็นมากกว่า 258,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ เมื่อสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่ 2 และหลังจากนั้นแค่ 5 ปี ฝุ่นควันของสงครามยังไม่ทันจางหาย ซากปรักหักพังยังคงอยู่ สหรัฐก็เลือกที่จะเข้าสู่สงครามอีกครั้งในสงครามเกาหลี สหรัฐใช้จ่ายเงินไปอีกประมาณ 476,690 ล้านดอลลาร์สหรัฐสำหรับสงครามเกาหลีที่เกิดขึ้นในปี 1950 โดยสหรัฐจัดหาเงินทุนด้านสงครามด้วยการเพิ่มอัตราภาษีให้สูงขึ้นเท่ากับระดับสงครามโลกครั้งที่ 2 ทั้งภาษีบุคคลธรรมดาและนิติบุคคล ซึ่งในสงครามเกาหลีนะครับสหรัฐเกิดความปั่นป่วนทางการเงินอย่างมาก เนื่องจากรัฐบาลต้องดำเนินการควบคุมราคาสินค้าและค่าจ้าง เงินเฟ้อที่สูงขึ้นจากการใช้จ่ายของรัฐบาล การบริโภค การลงทุน ซึ่งถือว่าเป็นปัจจัยสนับสนุนสำคัญต่อ GDP ชะลอตัวลงอย่างรุนแรง และถึงแม้ว่าสงครามจะสิ้นสุดลงในปี 1953 GDP และการเติบโตของเศรษฐกิจสหรัฐก็ต้องใช้เวลานานกว่าจะกลับมาเติบโตได้ในระดับเดียวกับก่อนสงคราม หลังจากนั้นนะครับสหรัฐว่างเว้นจากสงครามไปได้เกือบ 10 ปี ก็เข้าสู่สงครามอีกครั้ง สหรัฐใช้งบประมาณในสงคราม 1 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ โดยสหรัฐยังคงจัดหาเงินทุนด้วยการเพิ่มภาษี และดำเนินนโยบายการเงินแบบขยายตัว ซึ่งนำไปสู่ภาวะเงินเฟ้อสูงในช่วงกลางทศวรรษ 1970 การใช้จ่ายที่ไม่เกี่ยวข้องกับการทหารก็สูงมาก แตกต่างจากสงครามครั้งก่อนๆที่ผ่านมา ซึ่งสงครามที่กินระยะเวลายาวนานกว่า 11 ปีนี้ ก็ได้สร้างผลกระทบที่รุนแรงต่อเศรษฐกิจสหรัฐ เงินเฟ้อเพิ่มสูงขึ้น เศรษฐกิจซบเซา และกลายเป็นสาเหตุของการเกิดเศรษฐกิจตกต่ำครั้งใหญ่ แล้วก็มาถึงสงครามที่ยืดเยื้อยาวนานที่มีจุดเริ่มต้นจากเหตุการณ์สะเทือนโลกที่ไม่มีใครลืมอย่างนายวันวัน ซึ่งถือว่าเป็นการประกาศสงครามระหว่างองค์กรก่อการร้ายกับสหรัฐ และแน่นอนครับ สหรัฐก็ตอบโต้อย่างรุนแรงและรวดเร็ว ด้วยการประกาศสงครามกับกลุ่มก่อการร้ายด้วยเช่นเดียวกัน สหรัฐใช้จ่ายเงินราว 3.68 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐสำหรับสงครามในอัฟกานิสถานและอิรักตลอดระยะเวลา 2 ทศวรรษ สงครามอัฟกานิสถานและอิรักเริ่มต้นขึ้นในสภาพเศรษฐกิจที่อ่อนแอ อันเนื่องมาจากสภาวะเศรษฐกิจถดถอยในช่วงปี 2001 จนถึง 2002 จากวิกฤตฟองสบู่ .com แตก โดยสงครามนี้นะครับเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่สหรัฐมีการลดภาษีในระหว่างสงคราม และใช้นโยบายการเงินแบบขยายตัว และลดกฎระเบียบของธนาคาร เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ แต่นโยบายดังกล่าวนะครับกลับไม่ยั่งยืนต่อระบบการเงินของสหรัฐ จนในที่สุด ธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดก็ได้ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีกครั้งในปี 2006 และ 2007 เพื่อควบคุมฟองสบู่ในภาคอสังหาริมทรัพย์ ก่อนที่จะเกิดวิกฤตซับไพรม์ในปี 2008 สงครามอิรักสิ้นสุดลงในปี 2011 ภายใต้การนำของประธานาธิบดีบารักโอบามา ในขณะที่สงครามอัฟกานิสถานสิ้นสุดลงในปี 2021 ภายใต้การนำของประธานาธิบดีโจไบเดน ตัวเลข 11 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ ที่สหรัฐใช้ไปในการทำสงคราม คิดเป็นเกือบ 1 ใน 3 ของหนี้สาธารณะที่สหรัฐมีอยู่กว่า 36 ล้านล้านบาท และถ้านำเงินจำนวนนี้นะครับมาจัดสรรเป็นงบประมาณรายจ่ายประจำปีของสหรัฐ ก็สามารถจัดสรรได้ถึง 2 ปีครึ่ง เมื่อเทียบกับงบประมาณรายจ่ายของสหรัฐในปี 2025 ที่อยู่ที่ 4.8 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ และยังสามารถนำไปพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานต่างๆ ทั้งในด้านสาธารณสุข การศึกษา และการพัฒนานวัตกรรมได้อีกอย่างมหาศาล แต่เราทุกคนทราบกันดีครับว่าตัวเลขเงิน 11 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ ไม่สามารถที่จะเรียกคืนกลับมาได้ และที่สำคัญไปกว่านั้น สิ่งที่สูญเสียไม่ใช่แค่มูลค่าของเงินครับ นั่นคือชีวิต โอกาส และความเสียหายทางเศรษฐกิจที่ประเมินมูลค่าไม่ได้ ปัจจุบันนี้นะครับความขัดแย้งยังคงมีอยู่ สงครามยังคงเดินหน้าต่อไป แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปมีเพียงโฉมหน้าของคู่ขัดแย้งและเหตุผลที่ใช้ในการโจมตีระหว่างกันเพียงเท่านั้น ส่วนสหรัฐเองก็มีโอกาสที่จะเข้าสู่สงครามได้อีกครั้งหลังจากนี้ ซึ่งคงไม่มีใครตอบได้นะครับว่ากระสุนนัดสุดท้ายจะสิ้นสุดลงเมื่อไหร่